อวสานทีมชาติไทยปรับตัวไม่ทันยุคสมัยไม่ใช่คำพูดที่เกินจริงหากมองจากภาพรวมของฟุตบอลทีมชาติไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากทีมที่เคยสร้างความภาคภูมิใจให้แฟนบอลทั้งประเทศ กลายเป็นทีมที่ถูกตั้งคำถามเรื่องทิศทาง ความพร้อมและการพัฒนาอย่างจริงจังฟุตบอลไทยไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดพรสวรรค์ แต่มันกำลังถอยหลังเพราะระบบไม่ทันโลกฟุตบอลยุคใหม่ ครั้งหนึ่งทีมชาติไทยเคยเป็นมหาอำนาจของอาเซียน คว้าแชมป์ซูซูกิคัพหลายสมัยครองความยิ่งใหญ่ใน SEAGames และเป็นทีมที่ใครก็เกรงใจเมื่อเจอกันในระดับภูมิภาค นักเตะไทยมีเทคนิคดีเล่นบอลกับพื้นสวยงาม และมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนแต่เมื่อฟุตบอลโลกพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทั้งเรื่องแท็กติกวิทยาศาสตร์ การกีฬาความเร็วความแข็งแกร่งและการวางระบบระยะยาวประเทศอื่นในอาเซียนกลับเดินหน้าเร็วกว่า ขณะที่ไทยยังวนเวียนอยู่กับความสำเร็จในอดีต ปัญหาหลักของทีมชาติไทยไม่ใช่แค่แพ้หรือชนะ แต่คือการปรับตัวไม่ทันยุคสมัย ฟุตบอลสมัยใหม่ไม่ใช่แค่การต่อบอลสวยงามหรืออาศัยพรสวรรค์เฉพาะตัว แต่ต้องอาศัยระบบทีมที่แข็งแรง มีแผนการเล่นที่ยืดหยุ่นวิเคราะห์คู่แข่งอย่างละเอียด และมีความฟิตระดับสูงตลอด 90 นาที ทีมที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบันล้วนมีโครงสร้างชัดเจน ตั้งแต่ระดับเยาวชนไปจนถึงทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งไทยยังขาดความต่อเนื่องตรงจุดนี้ อีกหนึ่งปัญหาที่เห็นชัดคือการพัฒนาเยาวชนที่ไม่สอดคล้องกับฟุตบอลสมัยใหม่ แม้ไทยจะมีอะคาเดมี่มากมายแต่หลายแห่งยังเน้นผลการแข่งขันระยะสั้นมากกว่าการพัฒนาพื้นฐาน นักเตะเด็กถูกเร่งให้ชนะถูกจับเล่นในตำแหน่งตายตัวตั้งแต่อายุยังน้อย ขาดการฝึกความเข้าใจเกมการตัดสินใจและสภาพร่างกายที่เหมาะสมกับการเล่นระดับสูง เมื่อก้าวขึ้นสู่ทีมชาตินักเตะเหล่านี้จึงไม่พร้อมรับมือกับความเข้มข้นของเกมนานาชาติ ในขณะที่เวียดนามญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ส่งนักเตะไปเล่นต่างประเทศตั้งแต่อายุยังน้อย ไทยกลับยังพึ่งพาลีกในประเทศเป็นหลัก แม้ ThaiLeague จะเคยพัฒนาอย่างมากแต่ความเข้มข้นและมาตรฐานยังไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับลีกชั้นนำของเอเชีย นักเตะไทยจึงขาดประสบการณ์ในเกมที่เร็ว แข็งแรงและกดดันสูงเมื่อเจอทีมที่มีวินัยแท็กติกและสภาพร่างกายดีกว่า ไทยมักตกเป็นรองอย่างชัดเจน เรื่องแท็กติกก็เป็นอีกจุดอ่อนสำคัญ ฟุตบอลไทยมักเล่นในรูปแบบเดิมซ้ำๆขาดความยืดหยุ่นในการปรับแผนระหว่างเกม เมื่อถูกคู่แข่งอ่านทางออกไทยแทบไม่มีแผนสำรองที่ชัดเจนการเปลี่ยนตัวหลายครั้งดูเหมือนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มากกว่าการวางแผนเชิงระบบสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการเตรียมทีมที่ไม่ลึกพอในระดับนานาชาติ นอกจากนี้การบริหารจัดการฟุตบอลไทยยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเปลี่ยนโค้ชบ่อยครั้งการเปลี่ยนนโยบายตามกระแสและการขาดแผนระยะยาวทำให้ทีมชาติไม่สามารถสร้างอัตลักษณ์ที่ชัดเจนได้ นักเตะต้องปรับตัวกับแนวคิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่งผลต่อความมั่นใจและความต่อเนื่องของทีม ต่างจากประเทศที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งยึดมั่นในแผนระยะยาวแม้ช่วงแรกจะยังไม่เห็นผล แฟนบอลไทยจำนวนมากยังติดอยู่กับความทรงจำในอดีต คาดหวังความสำเร็จทันทีโดยไม่ยอมรับความจริงว่าฟุตบอลไทยต้องเริ่มใหม่เกือบทั้งหมด เมื่อทีมแพ้ก็เกิดกระแสดราม่าโจมตีนักเตะและโค้ชอย่างรุนแรง สิ่งนี้ยิ่งทำให้บรรยากาศในทีมตึงเครียด นักเตะขาดความกล้าเล่นขาดความมั่นใจและกลัวความผิดพลาดมากกว่าการพัฒนาตัวเอง อวสานทีมชาติไทยในความหมายหนึ่ง คืออวสานของแนวคิดเก่าๆที่ไม่สอดคล้องกับโลกฟุตบอลปัจจุบัน หากไทยยังยึดติดกับความสำเร็จในอดีต ไม่กล้าปรับโครงสร้างไม่ลงทุนกับเยาวชนอย่างจริงจัง และไม่เปิดโอกาสให้นักเตะออกไปเผชิญความท้าทายในต่างแดน ฟุตบอลไทยก็จะยิ่งถอยหลังเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่เดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง อย่างไรก็ตามอวสานไม่ได้หมายถึงจุดจบหากแต่เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลง หากทุกฝ่ายยอมรับความจริงยอมรับว่าฟุตบอลไทยยังด้อยในหลายด้าน และพร้อมเรียนรู้จากประเทศที่ประสบความสำเร็จ การวางแผนระยะยาวการพัฒนาโค้ชการยกระดับเยาวชนและการสร้างระบบที่ยั่งยืนอาจทำให้ทีมชาติไทยกลับมาแข่งขันได้อีกครั้งในอนาคต ฟุตบอลคือภาพสะท้อนขององค์การบริหารและทัศนคติ หากยังทำแบบเดิมผลลัพธ์ก็จะเหมือนเดิมหรือแย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำวันนี้ทีมชาติไทยอาจดูเหมือนกำลังถึงทางตัน แต่หากกล้ารื้อระบบกล้าลงทุนกับอนาคตและยอมรับว่าการพัฒนาต้องใช้เวลา อวสานทีมชาติไทยในยุคปรับตัวไม่ทัน อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของทีมชาติไทยยุคใหม่ ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมและพร้อมเดินไปข้างหน้าบนเวทีเอเชียอย่างแท้จริง